เย้วู้ฮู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 ้สวัสดีทุกคนเลย อรุณสวัสดิ์ยามเช้า เป็นไงล่ะแสงอาทิตย์สุดยอดเลยไหมล่ะ วู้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  รักทุกคนเลยขอให้ทุกคนมีแต่ความสุขความเจริญวันนี้ฝากของแพงนะจำไว้ <coughs> ว่าไม่จำเป็นนะที่คนบนโลกเนาะจะต้องมาเขาเรียกว่าเปลี่ยนความเชื่อก่อนนะหรือว่าเขาจะต้องคิดแบบฉันให้ได้สิตุ๊ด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 ข้อนี้แพงมากเนาะเพราะหลายหลายคนเนี่ยนี่แหละเป็นต้นเหตุราก อันดับแรกเลยของมนุษย์เลยถึงความไม่มีความสุขถึงการไม่มีความสุขถึงความทุกข์นั่นเองความทุกข์ก็คือพยายามให้คนอื่นเนี่ยเขาเรียกว่า ต้องทำแบบฉันต้องเป็นแบบฉันต้องเชื่อแบบฉันเนาะข้อนี้แพงมากเนาะนั่นแหละ หมายความว่าอะไรตาคุณหรือคนนู้นคนนี้เนี่ยจะต้องเป็นแบบฉันให้ได้สิเห็นไหมตัวคุณเองก็เกิดความทุกข์นั่นเองเนาะข้อนี้ก็แพงมากเนาะเพราะนั้นเนี่ยเวลาเรามาตื่นรู้ในสายธรรมเพียแล้วเนี่ยก็อย่างที่บอกว่าใครเลือกแบบไหนก็ได้แบบนั้นเลือกเรื่องของเขาเนาะแล้วก็ใครคิดแบบไหนก็